ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ต้นตำรับฉบับแม่กาย
อันนี้วันนี้แม่จะทำอะไร
เพราะว่าจะผัดกะหล่ำปี
ผัดกะหล่ำปี
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวปี
ปี เนี่ย ทำล้าง3-4น้ำเสร็จแล้วไม่ต้องไปหั่นนะใช้ เด็ดเด็ดเนี้ย เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะผัดใส่ น้ำมันหอยไม่มีเนื้อสัตว์
แต่มันหอยไม่มีเนื้อสัตว์เลย เสียงกรอบแน่นๆ
ผักสดๆแล้วจะผัด ล้างกระเทียมเสร็จก็มาทุบ แล้วเดี๋ยวเอาเปลือกมันออก กระเทียมจีนไม่มีกระเทียมไทย เลยกลีบใหญ่ไปหน่อยถ้ามีกระเทียมไทยจะอร่อยกว่านี้ ได้กระเทียมจีนมากลีบมันใหญ่ไปหน่อย เครื่องปรุงน้ำปลาไม่ต้องมาก สัก1 ช้อน
น้ำปลา1ช้อน
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
สัก2 ช้อน
2ช้อน
1 2
2
กากกว่าหน่อยก็ได้
กว่าหน่อย
ขาว
ใส่ซีอิ๊วขาว
สัก 1 ช้อน
1ช้อน ใส่แม็กกี้
สแน็คกี้ประมาณครึ่งช้อนพอ
บอกยี่ห้อซะแล้ว <laughs> ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลไป1 ช้อน
1ช้อน
พอละ จบ
นี่นะครับ ซอสก็อารมณ์ประมาณนี้
เตรียมทุบไว้
คนให้เข้ากันกระเทียมก็รออยู่แล้ว
พืช
เปิดไฟเติมน้ำมันพืช
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
เอาประมาณกะเอา
ประมาณกะเอากระเทียมมา น้ำมันเดือดแล้ว
กระเทียม5 กลีบ
กระเทียม5กลีบเลยชู่เลย
เจียวลงไป เราให้กระเทียมมันเหลือง
รอให้กระเทียมมันเหลือง แล้วค่อยตามด้วยผัก อันนี้คือผัก
กระเทียม
มาใส่
ได้ที่จะใส่ลงไป
ปึ้ม
กะหล่ำผักกาดขาวเนี่ย1 หัว ย่อมย่อม
ผักกาดขาวหนึ่งหัวย่อมย่อม
ได้ประมาณนี้
เต็มกระทะ
เดี๋ยวมันก็จะยุบ
ใส่เครื่องปรุงน้ำมันหอย
หอยลงไป
ใส่ลงไป
ไม่มีเนื้อสัตว์
ไม่มีเนื้อสัตว์แต่อย่างใด
ทั้งหมด อร่อย รสชาติ
คลุกเคล้าให้ทั่วๆ
สุกแล้ว
เมื่อสุกแล้วก็เอาใส่จาน
อร่อย มันมีน้ำของมันเองนะไม่ได้เอาน้ำใส่เพราะน้ำผักมันจะออก
อืม ใส่มีน้ำล้วนไม่มี
น้ำมันอยู่ในผักแล้ว
ไม่ได้ใส่น้ำเอง อืม
น้ำผักมันจะออกแล้ว